ต่อกับ Minecraft นะครับผมก็ ชัดเจนนะครับผมว่าไม่มีคำบอกลานะครับ จบครับ นะ ผมตัดขอนตัดแล้วไม่ drop ให้นี่ก็ไอ้นี่กันไป โอ้โห มี creeper ด้วย ผมเปิดมอนแน่เลย ผมว่าผมเล่นไม่เปิดนะครับ ผมว่าผมจะเล่นไม่เปิดนะครับ creeper ไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหมเพื่อน สวัสดี สวัสดีนะเราเอง สวัสดีนะเราเอง นะครับ โอเค ก็ นะ โอเค งั้นก็อ่า ปิด Hell yeah ก็เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คาแมมคาแมมคาแมมจบ จอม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 โอเค แกะอยู่นั่นหนึ่งตัว มีลูกด้วย โอเค พอดีเลย โอ้ได้มาแค่อันเดียวเอง ไม่เนี่ย ฆ่าลูกมันไอ้นี่ได้ปะวะ อ้าว มึงเดินหนี มึงเดินหนีกูเหรอ มึงเดินหนีกูเหรอฮะ อะไรวะ ดาบจะพังแล้ว โอ้ย ช่างมันครับ ก็พาร์ทนี้ อืม จะยังไงดี โอ้ มีแกะตรงนั้นด้วย น่าจะคง คงเพิ่งโตได้ไม่นาน ปัดดี ขอไล่กำ ขอไล่กำ ได้มาอีกอัน ไปหาอีกตัวหนึ่ง แต่ก่อนหา หาบ้านผมก่อน โอเค เจอละ จำได้ว่าขุดไว้ creeper มันแอบลงไว้ปะไม่ได้ลง โอเค รอดไป เอาเนื้อมา เผาเหล็ก อย่า